คลิปนี้นำเสนอต้นทองอุไรค่ะ ต้นทองอุไรเป็นไม้ดอกไม้ประดับ เป็นไม้มงคลปลูกง่ายค่ะ โตไว ดูแลง่าย ทนแล้งได้ดี เป็นความเชื่อกันต่อๆมาว่าต้นทองอุไรเป็นไม้มงคล ที่เชื่อกันว่าผู้ปลูก จะทำให้ผู้ปลูกมีความร่ำรวยเงินทอง โชคลาภวาสนา มีเกียรติยศและเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยมั่งคั่ง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เคล็ดลับค่ะ เคล็ดลับในการปลูกต้นทองอุไรหากจะให้เป็นมงคลหรือว่าดีแล้วก็แนะนำให้ปลูกวันพุธค่ะ ปลูกวันพุธแล้วก็ปลูกไว้ทางทิศเหนือของบ้านนะคะ ต้นทองอุไรเป็นไม้ดอกไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งที่ปลูกง่ายดูแลง่ายแล้วก็ทนแล้งได้ดีค่ะ ดอกมีสีสันสวยงาม สีเหลือง สวยออกดอกทั้งปีค่ะ ทนแล้งค่ะ สามารถปลูกได้แบบว่ากลางแจ้ง ปลูกไว้หน้าบ้านอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกสวยสดงดงามมากๆ สีเหลืองสดใส ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่กรุณาดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ